สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สินเชื่อ NN CashNow นะครับ เป็นสินเชื่อ Figo Finance เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับ ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ไม่มีค่าเอกสารใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล นะครับ สินเชื่อ หมุนเวียน หรือว่าสินเชื่อแบบธุรกิจรายย่อย ซึ่ง เป็นสินเชื่ออาอาชีพอิสระนะครับ พวก เปิดอู่ซ่อมรถยนต์ เปิด อู่แท็กซี่ หรือว่ารถตู้ หรือว่า ขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวมันไก่ ที่มีหน้าร้าน ที่มีที่อยู่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ อันนี้กู้ได้นะครับ เพราะว่าเพจของเขา คนติดตามก็เยอะผมเข้าไป ศึกษาข้อมูลดูแล้ว เอ็น เอส CashNow นี่ครับเป็นสินเชื่ออาชีพอิสระ กู้ได้ทุกอาชีพนะครับ ขอเพียงมี หน้าร้านมีกิจการ มีที่อยู่ชัดเจน นะครับ เอกสารก็ไม่มีอะไรมากมาย มีถ้าเป็น อาชีพอิสระก็มี statement รายการเดินบัญชี นะครับ รายการเดินบัญชีของแต่ละเดือนนะครับ ว่าเราได้ เป็นรายงวด เป็นรายเดือน เป็นรายสัปดาห์ นะครับ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้เนี่ย สามารถติดต่อจากทางเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ หน้าร้านของเราอาชีพของเรา ว่าเราจะสามารถ กู้ได้ไหม นะครับ ซึ่งผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าสินเชื่อพวกนี้มาจากเพจ มาจาก Facebook ระวังมิจฉาชีพนะครับ จะ สวมรอยเข้ามานะครับ ในรูปแบบของ ไลน์ หรือว่า Facebook หรือว่าแชทส่วนตัวว่าให้โอนก่อนให้มีค่าทำเอกสารนู่นนี่นั่น สองร้อย สามร้อย มิจฉาชีพเขาเอาหมดนะครับ ต้องต้องพึงระวังต้องศึกษาให้ดีก่อน เอาง่ายๆก็คือโอนก่อนก็คือโกงนะครับท่านผู้ชม เป็นสินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์นะครับ สินเชื่อพวกนี้ มีสำนักงานที่เชื่อถือได้ในกรุงเทพนะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑล แต่ผมจะเอาลิงก์เอาเบอร์โทรเอาเพจของเขาขึ้นมาให้ดูว่า เขามีจริงไหมสินเชื่อตัวนี้เขาจดทะเบียนเป็นสำนักงาน ถูกต้องตามกฎหมายตามกระทรวงการคลังหรือเปล่านะครับ เป็นสินเชื่อ Money Speedy Cash นะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เอ็น เอ็น เอส เอ็น เอ็น Cash Now นะครับ กู้ได้ทุกอาชีพไม่เช็คเครดิตบูโรครับ ไล่ตั้งแต่อาชีพอิสระจนถึงผู้บริหาร ระดับกิจการโรงงานนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมีสินเชื่อดีๆมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ